ตอนนี้ผมเหลือไม่เกินบางคนนะบอกตรงๆนะไม่เกินหนึ่งเดือนน่ะ น้องครับแนวนี้น่าเก็บน้องแค่สร้างเส้นตรงเป็นสร้างเส้นตรงเป็นคือต้องรู้หนึ่งจุดรู้ความชันหรือรู้สองจุดเห็นปะสร้างเส้นตรงได้ละกับสองคือต้องหาระยะห่างระหว่างจุดกับจุดจุดกับเส้นและเส้นกับเส้นเป็นแต่ keyword สำคัญคือน้องจะเห็นว่าโจทย์ที่พี่มาให้น้องดูเนี่ยมันไม่ได้ยากที่การหาคำตอบแต่มันยากตรงที่ว่าน้องต้องนึกภาพออกว่าโจทย์ต้องการบอกอะไร รายการโกยเลขกับพี่แท็ปนะครับรายการที่จะพาน้องๆครับไปโกยคะแนนเลขแบบมีเทคนิคนะครับสำหรับแนวที่ออกเยอะทั้งสามสนามเก็บได้ทุกทีโกยคะแนนเลขได้อย่างแน่นอนนะครับนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับจะมาในบทที่ ต้องบอกว่าเป็นบทหนึ่งซึ่งน่าเก็บมากๆนะครับนะเป็นบทที่บางคนก็อาจจะอยากจะเทเพราะว่าบางคนไม่ชอบเรื่องนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกการวาดรูป อ่ะเดาได้เลยบทที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับการวาดรูปก็คือเกี่ยวเรื่องอะไร เรขาคณิตวิเคราะห์นะครับนะอ่าและภาคตัดกรวยนะครับต้องบอกกันเลยว่าบทนี้เนาะถ้าเราพูดตรงๆแล้วกันน้องหลายคนจะบอกว่าติดปัญหาครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การจัดรูปแก้สมการอย่างเดียวบางครั้งมันต้องวาดรูปหรือจะบอกว่าจริงๆคือทุกครั้งคือโจทย์แนวนี้ครับจะบอกว่าถ้าความยากเนี่ยอาจจะไม่ได้ยากที่การแก้สมการ แต่ความยากจะกลายเป็นว่าน้องนึกโจทย์ไม่ออกนึกภาพไม่ออกเพราะข้อสอบโดยทั่วไปครับถ้าน้องถ้าโจทย์ให้สมการมาแล้วก็หาคำตอบอ่ะมันจะไม่ยากเพราะน้องแค่จัดรูปให้เป็นแต่ว่าโจทย์ที่มันไม่ให้สมการหรือให้แบบให้แบบเขาเรียกเหมือนปริศนาให้มาจุดหนึ่งให้อนุนมาให้นี่มาแล้วน้องต้องนึกภาพไปออกก่อนแล้วค่อยเอาภาพนั้นมาวาดรูปเนี่ยบอกได้เลยว่าบทนี้จะเป็นบทที่ความยากอาจจะใกล้เคียงกับตรีโกณได้เลยนะครับนะแต่ก่อนอื่นครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งตกใจเพราะจริงๆแล้วบทนี้เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ยังน่าเก็บอยู่ทันปะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าบทนี้เนี่ย เนื้อหาเนี่ยมันจะออกเยอะแค่ไหนนะครับนะสำหรับ PAT หนึ่งถ้าเราดูเนาะมันจะอยู่ที่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ PAT หนึ่งก็ตีประมาณสักเอ่อสี่เอ่อว่าหก สี่ประมาณสักสามข้อประมาณสักสามข้อเนาะตีง่ายคือประมาณสามข้อ สามข้อสามข้อคราวนี้มาดูสามมาหนึ่ง สามมาหนึ่งประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบประมาณสักสองข้ออันนี้เฉลี่ยเนาะเฉลี่ยต่อปีนะครับส่วน PAT สามเนี่ยจริงๆถือว่าเยอะนะเพราะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน PAT สามเนี่ยจากสิบห้าข้อเนี่ยจะตกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ข้อได้เลยอันนี้เนี่ยหนึ่งถึงสองข้อนะครับต้องบอกก่อนว่า ถ้าถามพี่แล้วพี่ว่าบทนี้น่าสนใจนะน่าสนใจแต่ถามว่าถ้าเกิดน้องบอกพี่แต่มันยากอ่ะจริงๆระหว่างบทนี้มันจะมีสองส่วนคือคำว่าเลขาคณิตวิเคราะห์น้องวิเคราะห์ตรงนี้ดีๆนะน้องดูสินะมันจะมีคำว่าเลขาคณิตวิเคราะห์กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าภาคตัดกรวย จริงๆแล้วถ้าเกิดน้องมีเวลาน้อยๆนะครับมันมีสีฟ้ากับสีแดงพี่บอกเลยว่าบทที่น่าสนใจมากแล้วเก็บคะแนนได้ง่ายๆอ่ะคืออันแรกนะครับ อันนี้พี่อยากให้น้องดอกจันไว้เลยว่าจริงๆแล้วอยากให้น้องโฟกัสที่ตรงอย่างน้อยสุดนะครับถ้าน้องเหลือสองเดือนสุดท้ายแล้วไม่ทันแล้วนะน้องควรเก็บเรขาคณิตวิเคราะห์ เรขาคณิตวิเคราะห์เราจะเรียนเกี่ยวอะไรอ่ะเรามาดูจริงๆเราจะเน้นเกี่ยวเรื่องนี้ครับมันเกี่ยวเรื่องแค่สองเรื่องคือเรื่องจุดกับเรื่องเส้นมันมีแค่สองส่วนคือจุดจุดนะครับน้องนึกถึงจุดแล้วก็มีกับเส้นมีแค่นี้เองครับแล้วเส้นที่ว่าคือเส้นตรง มันเกี่ยวเรื่องแค่จุดกับเส้นแค่นั้นเองฉะนั้นเวลาเราพูดถึงจุดกับเส้นด้วยนะครับหรือโดยเฉพาะยิ่งคือเส้นตรงเนี่ยเราก็เลยจะบอกว่าหลักๆครับมันจะชอบออกมากคือเรื่องเหล่านี้ครับก็คือระยะระหว่างจุดกับจุดจุดกับเส้นแล้วก็เส้นกับเส้น สามอันนี้ครับถ้าน้องหาเป็นจบเลยซึ่งไอ้จุดกับจุดนี่ง่ายมากเพราะมันคือพีทาโกรัส ถูกว่ามันคือพีทาโกรัสส่วนจุดกับเส้นนะครับน้องจะรู้ว่าน้องต้องมีจุดกับมีเส้นหาระยะห่างนะเนี่ยนึกออกไหมเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาเนี่ยหาระยะห่างตรงนี้ซึ่งมันก็จะมีหลักการอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโจทย์นะครับและสุดท้ายเส้นกับเส้นนี่ง่ายเลยเพราะเส้นกับเส้นต้องเป็นเส้นที่ทำไมขนานกัน ทันไหมเพราะเส้นกับเส้นขนานกันก็จะหาระยะห่างระหว่างเส้นสองเส้นได้ ทันไหมครับอ่ะอย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดบทนี้พี่คิดว่าน้องควรต้องเก็บเหล่านี้แน่ๆแล้วน้องจะได้คะแนนแน่ๆทันบ้างไม่ยากเลยเรามาดูกันครับว่าข้อสอบจะออกแค่นี้ยังไงนะครับเรามาดูสนามแรกครับคือในเลขสามัญ อ่าโจทย์นะครับโจทย์บอกว่าจุดบนเส้นตรงเนาะซึ่งมีระยะห่างจากจุดกำเนิดสั้นที่สุด keyword คือคำว่าสั้นที่สุดครับถ้าบางคนนึกไม่ออกว่ามันกำลังพูดอะไรนึกภาพไปออกก่อนโจทย์ข้อนี้ครับเขาบอกมาว่ามันต้องการถามว่าจุดบนเส้นตรงอ่าจุดบนเส้นตรงนึกภาพเนาะมันมีจุดบนเส้นตรงซึ่งมีระยะห่างจากอีกจุดหนึ่งคือจุดกำเนิด จุดไหนครับคำถามคือจุดไหนครับบนเส้นตรงครับที่อยู่ห่างจากจุดกำเนิดสั้นที่สุดโจทย์ต้องถามว่าจุดในข้อใดต่อไปนี้ที่เป็นจุดนั้นอ่ะ keyword ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเส้นตรงก่อนข้อนี้ถ้าเราเห็นเส้นตรงครับเราจะรู้ว่าเส้นตรงนี้เนี่ยความชันเท่ากับสองเพราะว่าลบ a ส่วน b เนาะลบ a ส่วน b เราได้เลยน้องจะได้ความชันไปเลยก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ y บวกห้าทับศูนย์เนี่ยน้องจะได้ว่าเส้นตรงเส้นนี้ความชันเท่ากับสอง ลบ a ส่วน b สัมประสิทธิ์ a คือค่า x สัมประสิทธิ์ b คือค่า y ถัดปะลบ a ส่วน b จะได้สองอ่ะเพราะฉะนั้นพอน้องได้ความชันมาแล้วน้องรู้แล้วนี่คือเส้นตรงที่เขาให้มาเขาต้องการถามว่าจุดบนเส้นตรงเนี้ยห่างจากจุดกำเนิดน้องนึกไม่ออกจุดกำเนิดอยู่ตรงไหนวาดขึ้นมาเลยลอยๆจุดกำเนิดอ่ะสมมติจุดกำเนิดนี้ เขาต้องการถามว่าจุดบนเส้นตรงเนาะจุดบนเส้นตรงครับจุดไหนครับที่ห่างเนี่ยจุดนี้สั้นสุดไหมพี่บอกเลยถ้าน้องลากมาจะรู้ว่าไม่สั้นสุดเพราะถ้าน้องเดินมาเนี่ยน้องสามารถเดินตรงประเด็นได้กว่านี้คือน้องเดินมาตั้งฉากจะสั้นที่สุดเพราะฉะนั้นพี่แนะนำว่าข้อนี้ครับ keyword เนี่ยคืออยู่ที่ตรงที่คำว่าสั้นที่สุดทันปะสั้นที่สุด keyword ข้อนี้นะมันอยู่ที่ตรงนี้ ตรงที่คำว่าสั้นที่สุดก็แสดงว่าน้องต้องลากมาตั้งฉากกันเองนี่คือสิ่งที่น้องต้องรู้ทันปะฉะนั้นน้องก็คือลากมาเลยครับลากมา เนี่ย แล้วก็ตั้งฉากพอตั้งฉากปุ๊บเนี่ยครับตอบได้เลยครับว่าไอ้จุดสีเขียวที่เราบอกว่าจุดไหนล่ะไม่ใช่จุดนี้ครับไม่ใช่จุดนี้ครับโทษทีไม่ใช่จุดนี้ขอลากเส้นใหม่เนาะเนี่ย ไม่ใช่จุดตรงนี้ครับจะเป็นไม่ใช่จุดนี้จะเป็นจุดนี้แทนโจทย์ต้องหาว่าจุดนี้คือจุดอะไร ทันไหมฉะนั้นแสดงว่า keyword ก็คือน้องต้องการจะหาเส้นตรงสองเส้นแล้วทำไมการตัดกันนั่นเองแต่เส้นตรงสองเส้นนี้จะต้องตั้งฉากกันฉะนั้น keyword ก็คือน้องต้องหาของสมการเส้นสีดำครับ ซึ่งสมการเส้นสีดำเนื่องจากตั้งฉากน้องจะรู้ความชันเส้นนี้จะต้องคูณกับความชันอีกเส้นหนึ่งแล้วเท่ากับลบหนึ่งแสดงว่าถ้านี้สองอันนี้จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองเพราะ keyword มาจากคำว่าตั้งฉาก เออจะบอกหนึ่งครับว่าเส้นตรงเนี่ยมันจะมีสมบัติชอบออกมากคือเรื่องขนานกับตั้งฉากถ้าขนานเนี่ยความชันเท่ากันถ้าตั้งฉากอะความชันคูณกันได้ลบหนึ่งอันนี้ชอบออกมากๆเหมือนกันนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นพอเรารู้ความชันตัวนี้ปุ๊บน้องสามารถหาเส้นตรงเส้นสีดำได้ไหมได้นะครับเพราะน้องรู้ความชันแล้วน้องรู้หนึ่งจุดผ่านคือจุดศูนย์ศูนย์น้องก็หาได้เลยตัวนี้น้องจะได้เลยว่า y เท่ากับอะไรลบหนึ่งส่วนสอง x จะบวก c ก็ได้เนาะแล้วน้องก็แทน x ศูนย์ y ศูนย์น้องจะได้ c เป็นศูนย์ ทันปะฉะนั้นน้องก็จะได้ความชันออกมาแล้วก็ได้สมการเส้นตรงเส้นนี้มาก็คือ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง x ขณะที่อีกเส้นหนึ่งที่โจทย์ให้มาแล้วก็คือ สอง x ลบ y บวกห้าทับศูนย์น้องก็จะมีสองเส้นแล้วน้องก็สมการสองเส้นนี้ครับมาทำไมครับหาจุดตัดจบเลย ทันไหมทันไหมสองสมการสองตัวแปรเนาะข้อนี้ไม่ยากแล้วนะฉะนั้นข้อนี้เป็นเลขสามัญสังเกตนะครับว่าถ้าใครจะเทเนี่ยเสียดายไหมเสียดายนะครับฉะนั้น keyword ขอรู้อย่างเดียวว่าอะไรครับว่าเนี่ยครับสั้นที่สุดก็แสดงว่าลากมาตั้งฉากนั่นเอง เขียนนะอ่ะ เรามาดูครับถ้าเป็น PAT หนึ่งล่ะจะออกแบบไหนอ่านโจทย์ก่อนนะครับอย่างที่บอกความยากไม่ได้อยู่ที่การแก้สมการเลยความยากจะอยู่ที่อะไรน้องนึกภาพตรงกับสิ่งที่โจทย์บอกไหมอ่ะอ่านก่อนครับโจทย์บอกว่า L เป็นเส้นตรงซึ่งจุดบนเส้นตรง L อยู่ห่างจากจุดลบหนึ่งลบหนึ่งกับเจ็ดห้าข้อนี้สังเกตนะครับว่าเขายังไม่ให้เส้นตรง L มาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอาจจะต้องทำก่อนก็คือน้องอาจจะต้องเอาสิ่งที่โจทย์ระบุมาก่อนคือจุดสองจุด ก็คือจุดลบหนึ่งลบหนึ่งกับจุดเจ็ดห้าเราขอพอตมาแล้วกันเนาะส่วนนี้เป็นจุดเจ็ดห้ากับจุดหนึ่งจุดลบหนึ่งลบหนึ่งจริงๆแล้วถ้าตามหลักถ้าพี่พลอตเนี่ยการพลอตแบบนี้ต้องบอกนะครับว่าพี่ไม่ได้อ้างอิงแกน x แกน y เนาะเพราะถ้าอ้างอิงแกน x แกน y เนี่ยลบหนึ่งลบหนึ่งต้องอยู่ทางซ้ายลงมาข้างล่างทันปะอันนี้พี่พลอตลอยๆขึ้นมาเนาะคราวนี้เรานึกภาพออกก่อนนะครับว่ามันมีจุดสองจุดที่เขาให้มาแล้วเขาต้องการเส้นตรง L เส้นตรง L เนี่ยเงื่อนไขคืออะไรครับเงื่อนไขคือเส้นตรง L เนี่ยจะต้องเป็นเส้นที่ทุกจุดบนเส้นตรง L เนี่ยห่างจากจุดสองจุดนี้ก็คือจุดสีฟ้าสองเนี่ยเป็นระยะทางเท่ากันน้องเห็นไหมตัวเนี้ย เป็นระยะทางเท่ากันแสดงว่าเส้นตรงอะไรครับที่จะบอกโหแล้วผมจะรู้ได้ไงล่ะน้องลองลากลอยๆสิว่าทำไงให้เส้นตรงสีม่วงที่เราจะลากนะครับห่างจากสองจุดสีสีฟ้าเนี่ยเป็นระยะทางเท่ากันง่ายที่สุดเลยคืออะไรรู้ป่ะน้องก็ดูก่อนเลยว่าเฮ้ยอย่างน้อยสุดนะเราจะรู้ว่าไอ้จุดสองจุดเนี้ยมันห่างกันเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องรู้ว่าจุดจุดหนึ่งเลยที่ทำไมครับที่มันจะห่างจากตัวนี้เท่ากันคือจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างจุดสองจุด แล้วไม่ต้องถามครับว่าเส้นตรง L จะเป็นไงเพราะเส้นตรง L นั้นจะต้องทำไมครับตั้งฉากนี้แน่นอน เพราะอะไรครับ keyword ตั้งฉากอีกแล้วเห็นไหมตั้งฉากอีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะเราจะรู้ว่าทุกจุดตรงนี้ครับมันก็จะห่างเท่ากันแน่นอนเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถัดป่ะเนี่ยเพราะเป็นมุมฉากพอมุมฉากปุ๊บเนี่ยเห็นไหมที่ฐานเท่ากันแบลากมาแบ่งครึ่งตั้งฉากสมมติว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันจะเท่ากันได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น key หลักหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อข้อนี้ก็ไม่หนีครับเขาชอบเล่นอีกแล้วคือเรื่องอะไรครับเรื่องตั้งฉากเห็นไหมเรื่องตั้งฉาก keyword คือคำว่าตั้งฉาก keyword คือว่าตั้งฉากแสดงว่าเส้นตรง L ครับจะต้องเป็นเส้นตรงที่ทำไมครับจะต้องลากแบ่งครึ่งระหว่างจุดสองจุดและตั้งฉากนั่นเอง ก็คือโซต้องผ่านจุดตรงนี้ก็คือจุดกึ่งกลางเห็นปะน้องจะรู้จุดกึ่งกลางโดยที่จุดกึ่งกลางนี้หาจากไหนก็จุดกึ่งกลางของเนี้ยบวกกันหารสองใช่ปะเจ็ดบวกกับลบหนึ่งก็ได้เลยเจ็ดบวกกับลบหนึ่งได้หกหารสองก็เหลือสาม ห้าบวกกับลบหนึ่งได้สี่ใช่ไหมหารสองก็เหลือสองก็แสดงว่าน้องจะรู้แล้วเส้นตรง L ต้องผ่านจุดสาม สองและความชันน้องก็ดูสิว่าเฮ้ยถ้าเดิมเนี่ยระหว่างเจ็ด ห้ากับลบหนึ่งลบหนึ่งเนี่ยความชันมันเท่าไหร่เส้นสีฟ้า ความชันก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหมเดลต้า y ก็คือเอาห้าลบกับลบหนึ่งก็ได้หก เดลต้า x ก็คือเจ็ดลบกับลบหนึ่งก็ได้แปดก็แสดงว่าตัวนี้จะได้ความชันเท่ากับสามส่วนสี่เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเหมือนเดิมเนื่องจากมันตั้งฉากแสดงว่าความชันเส้น L ต้องเป็นลบสี่ส่วนสามเพราะว่าสามส่วนสี่กับลบสี่ส่วนสามมันคูณกันได้ลบหนึ่ง ทันไหมครับเนี่ยตั้งฉากพี่ย้ำเหมือนกันนะสังเกตนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสามัญข้อกี้นี้หรือแพทหนึ่งข้อนี้ก็เล่นเรื่องตั้งฉากแต่สังเกตไหมว่าโจทย์เนี่ยไม่พูดตั้งฉากโจทย์จะมีคำว่าสั้นสุดบ้างเห็นปะหรือห่างกันเท่ากันแล้วต้องนึกภาพไปออกว่าสุดท้ายมันคือคำว่าตั้งฉาก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับถ้าน้องได้เส้นตรง L แล้วน้องรู้ความชันแล้วใช่ไหมเห็นไหมน้องเห็นรู้น้องรู้แล้วครับว่าไอความชันเส้นตรง L เท่าไหร่รู้ว่าผ่านจุดสาม สองหาเส้นตรง L ได้ไหมได้ครับแล้วพอน้องรู้เส้นตรง L เสร็จข้อนี้นะครับฝากไปทำต่อได้เลยนะว่าโจทย์เขาถามว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรง L กับสองศูนย์อันนี้ก็จะเกี่ยวเรื่องจุดกับเส้น แล้วก็ไปแทนค่าเลย เขียนไหมจุดกับเส้นนะครับนะน้องหาเส้นตรง L ให้ได้ก่อนนะครับแล้วน้องใช้เรื่องจุดกับเส้น ถัดนะอ่ะโอเคคราวนี้มาดูสนามสุดท้ายครับคือแนวแพทสามครับ แพทสามครับพี่อยากจะชี้เป้าว่าแพทสามเนี่ยบางทีก็ออกเหมือนกันไม่หนีกันเลยครับคล้ายกันมาก น้องดูครับมันบอกว่ารถไฟฟ้าสองสถานีครับอยู่พิกัดหกสิบกับศูนย์หกอีกแล้วเนาะนึกภาพไม่ออกครับวาดรูปเหมือนเดิมโจทย์แนวนี้ต้องวาดรูปมาถ้านึกไม่ออกนะครับมีสองสถานีครับอันนี้อาจจะวาดแกน x แกน y ก็ได้นะอาจจะวาดแกน x แกน y ก็ได้เพราะว่าจุดมันวาดง่ายหกสิบกับศูนย์หกมันพอตง่ายใช่ป่ะเพราะมันอยู่บนแกน x แกน y เลยหกสิบก็คือตรงนี้นี่หกสิบ ถัดว่า x หก y ศูนย์ ศูนย์หกก็ x ศูนย์ y หก ถัดว่าแสดงว่ามันมีจุดสองจุดคือสองจุดนี้ ทันนะโจทย์บอกว่ามีสายเคเบิลใต้ดินเชื่อมระหว่างสองสถานีอ๋อมีสายเคเบิลครับมีสายเคเบิลเชื่อมเชื่อมก็เชื่อมเลย เชื่อมเห็นปะเชื่อมเป็นเส้นตรงย้ำว่าเป็นเส้นตรงเชื่อมเรียบร้อยเสร็จแล้วเขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งครับชายคนหนึ่งครับ ยืนอยู่ที่แปดพิกัดแปดสิบใช่ปะแปดสิบก็คือหก แปด แปด แปดทางขวาสิบขึ้นไปข้างหน้าอ่ะส่วนตรงนี้ละกันตรงนี้เป็นพิกัดแปดสิบมีผู้ชายคนหนึ่งครับยืนอยู่ตรงนี้ครับพิกัดแปดสิบ keyword ก็คือจะเดินมาจะเดินมาพิกัดใกล้ที่สุดคุ้นๆไหม จะเดินมาให้ผู้ชายคนนี้ครับเดินจากจุดนี้มาใกล้ที่สุดไม่ต้องถามเลยใกล้ที่สุดกับสั้นที่สุดก็คือลากมาตั้งฉากนั่นเอง เหมือนกันไหมเหมือนเลยครับข้อนี้พี่บอกเลยนะไม่หนีจากข้อสอบเลขสามัญเลย ข้อสอบเลขสามัญพูดว่าสั้นที่สุดแต่ข้อสอบแพทสามพูดว่าเปลี่ยนจากจุดกลายเป็นพูดว่าคนคนนั้นจะเดินมาใกล้ที่สุดเห็นปะใกล้ที่สุดเนี่ยตัวนี้เห็นไหมใกล้ที่สุดใกล้ที่สุดก็คือลากมาตั้งฉากกันเอง เห็นปะฝากไว้นะข้อนี้จริงที่เหลือจะทำคล้ายกันเลยครับนะครับนะสุดท้ายครับสุดท้ายกลับมานะขอสรุปง่ายๆครับว่าสลับแนวเส้นตรงเป็นแนวหนึ่งที่พี่อยากจะฝากไว้ว่าถ้าคนไหนที่กำลังแบบว่าแนวไหนแบบผมผมเหลือเวลาน้อยมากแล้วตอนนี้ผมเหลือไม่เกินบางคนนะบอกตรงๆนะไม่เกินหนึ่งเดือนน่ะ น้องครับแนวนี้น่าเก็บน้องแค่สร้างเส้นตรงเป็นสร้างเส้นตรงเป็นคือต้องรู้หนึ่งจุดรู้ความชันหรือรู้สองจุดเห็นปะสร้างเส้นตรงได้ละกับสองคือต้องหาระยะห่างระหว่างจุดกับจุดจุดกับเส้นและเส้นกับเส้นเป็นแต่ keyword สำคัญคือน้องจะเห็นว่าโจทย์ที่พี่มาให้น้องดูเนี่ยมันไม่ได้ยากที่การหาคำตอบแต่มันยากตรงที่ว่าน้องต้องนึกภาพออกว่าโจทย์ต้องการบอกอะไรเช่นบอกว่าสั้นสุดใกล้สุดเห็นปะระยะทางเท่ากันน้องต้องรู้ว่าอย่างเงี้ยอาจจะเกี่ยวเรื่องอะไรขนานกันหรือเปล่าตั้งฉากกันหรือเปล่าเพื่อตรงนั้นครับมาใช้ในการสร้างสมการแล้วก็หาคำตอบ เขียนเนาะถ้าคนไหนที่บอกว่าบอกเอ้ยผมจะเก็บข้อสอบแบบยังไงก่อนดี พี่แนะนำครับเลือกแนวนี้ถ้าเลือกไม่ได้ลองไปดูคอร์ส เอส โอ เอส ได้ครับเพราะคอร์ส เอส โอ เอส พี่จะคัดมาแนวที่ออกเยอะออกบ่อยแล้วก็เก็บง่ายเนาะอันนี้ก็สามารถดูได้เนาะ เอส โอ เอส มันใช้เวลาประมาณสัก พี่ตีไว้กลมๆประมาณสามสิบชั่วโมงแต่พี่จะมีแนวที่เป็นแนวสสวทที่มีเสริมเข้ามาให้คัดมาให้อีกประมาณสักอีกสักประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะอ่ะโอเคฝากไว้นะครับอย่าลืมนะรู้แล้วต้องกลับไปทบทวนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ